สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเฒ่าเงาะผู้หากินหมานะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2568 ครับสำหรับตลาดนี้นะครับ เปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ครับพี่น้องวันอาทิตย์ก็งัวก็จะหลายกว่านี้อีกคือเท่าตัวครับพี่น้อง เป็นมีทั้งงัวทั้งควายเป็นตลาดชุมชนเล็กๆครับในตัวอำเภอบรบือแต่สำคัญคือราคาถูกราคาเกษตรกรครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทองเงาะผู้หากินมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับมื้อนี้สำรวจคร่าวๆพี่น้องนายฮ้อยพ่อค้าเขียงเนื้อเริ่มจ่มแล้วครับพี่น้องว่าราคาบางคนก็ว่าดี ราคาดีขึ้นหลายเติบครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจทุกคนเลยครับสัญญาณดีๆ แนวโน้มราคาเพราะว่าเพิ่นว่างัวมันก็เริ่มหายากพี่น้องงัวโตสวยๆเนี่ยถ้างัวจ่อยๆนี่เริ่มพอมีอยู่ครับแต่ว่าถ้างัวโตสวยๆแม่ลูกสวยๆงัวแม่บอกแม่พันธุ์งัวท้องหัวโล้นจังซี่ก็แทบจะหาบ่ได้แล้วครับพี่น้องก็เป็นโอกาสดีที่จะเฮ็ดให้เกษตรกร ซื้อเก็บครับพี่น้องช่วงนี้ต้องซื้อเก็บอย่างเดียวเลยเพราะว่าแม่บอกแม่พันธุ์ตัวเนี้ยขายออกถิ่มเบิดแล้วครับมา 2-3 ปีแล้วครับเอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปสำรวจราคากันเลย แม่สวัสดีครับแม่อ้วยเด็กตัวไหนมา
ได้งัวรอมาน่ะนะ
เด็กงัวรอ
แม่น
เอาพาไปเบิ่งแน่งัวรอ
มางัวรอบักคักเลย
เอา งัวรอบักคักเลยติ
แม่
เอาอยากเบิ่งอยากเบิ่งงัวรอ
เบิ่งกับมาเบิ่งงัวรอ
<laughs> ไปเบิ่งงัวรอครับพี่น้องเขาแม่อ้วย
เนี่ยงัวรอเนี่ย
บรบือโอ้รอรอจริงรอจริง
ห้อง29เพิ่นให้ 25
รอจริง รอจริงครับพี่น้องรอจริง
เออรอจริง
โอ
เพิ่นให้ 25
้ เพิ่นให้25
แม่นเดี๋ยว85ลงมาแล้วบ่ทันต่อลงมา
พี่น้องสีดีครับเม็ดสี
เสียงัวไปส่งเพิ่นเด้อ
สีบักตาลสุกครับสูงประมาณ140อ่ะหนังหนาสีเข้ม 29,000ที่แม่มองเอา 28,000ครับมองเอา 28,000พอค่าให้แล้ว 25,000ก็ <laughs> เป็นราคาที่หนาต่อรองครับพี่น้องไผมักพอพันรอๆแบบนี้ครับ สีดีครับสีดีโอ้สีดีพี่น้องเอาเด็ดตัวไหนอีกแม่อ้วย
ฮะ
มีตัวเดียวบ่
นั่นนะแม่นั่นนะเพิ่นแม่ห้อง27เพิ่นบ่ให้นะ
แม่แดงนั่นบ่
แม่นค่ะแม่แดงอ้วนนะ
แม่แดงอ้วน27
จ้า 27ต่อได้
อ่ะ แม่แดงอ้วน27ครับพี่น้องเอาแม่แดงอ้วนตัวนี้นะครับพี่น้อง27ขายเป็นราคาเนื้อครับราคาเนื้อครับ 27,000ครับเป็นราคาห้องเพิ่นสูงประมาณ145ครับ 27,000โอ้ตัวสวยๆหลายตัวครับพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าสีดีครับตัวนี้เอาเราไปทางไหนอีกล่ะ <laughs> ว่าสิสอบถามเบอร์เล่ากันเด้อ่ะเดี๋ยวสิกลับมาถามเบอร์ให้พี่น้องตัวนี้ห้องไป 29,000พอซื้อครับเพราะว่าสีมันดีอ่ะพอดีเบอร์พ่อให้มาแล้วครับเบอร์ได้พ่อเบอร์อันแรกเต้
อันแรกนี่
อ๋อสีส้มนี่เต้087916เท่าไหร่พ่อ เท่าไหร่แล้วเนาะ2539ครับผมอ่ะเป็นแม่อ้วยครับพี่น้องไปสนใจตัวนี้โทรเลยครับพี่น้อง อ่ะมองเอา28,000ครับผม สวยสวยสวย อ่ะพี่น้องมาเบิงของแปลกครับพี่น้องมาเบิงแกะครับ มาเบิงแกะ <laughs> ของผู้ใดครับเนี่ย
ของผมครับ
เด้ของหอยพายุครับพี่น้องโอ้เป็นลูกผสมเป็นงัวเป็นแกะเนาะ งัวผสมกับแกะครับพี่น้อง ราคาเท่าไหร่วะ
8,500
8,500อันนี้ราคาห้องนะครับพี่น้อง8,500 โอ้เป็นผู้ตัวผู้
ต่อได้ครับ ครับ
ของแปลกของแปลกอ๋อกันมันเห็นอยู่ ทงหน้ากับมันแกะแหละครับพี่น้อง <laughs> เป็นแกะ8,500 บาทตัวผู้พ่อกำลังต่อติ
ต่อรองได้จ้า
กำลังต่อรองเนาะกำลังต่อรองราคาครับพี่น้อง8,500อ่ะเป็นราคาผู้นะครับพี่น้อง ฝากเบอร์ได้พ่อ
098
098
945
945
2562ครับ
2562เนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ได้มาตัวเดียวบ่
ครับผม
ได้มาตัวเดียว เริ่มหายากแล้วพี่น้องง่วงงามกันเลย อ่ะได้ของแปลกมา8,500เป็นราคาห้อง เนี่ยย่างรอบไปเรื่อยๆโซนนั้นก็จะเป็นทยอยเอาขึ้นรถแหละครับพี่น้องสายเนื้อสายขุน เพราะว่าสังเกตว่าตัวเนี้ยแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆนี่หาบ่ได้แล้วพี่น้อง ก็สิได้งัวประมาณนี้แหละครับเป็นงัวบ้านๆไทยบ้านๆแบบนี้ งัวแบบ เอาว่างัวงามหายากอ่ะผมบอกแล้วงัวงามที่สายพัฒนาที่ตัวที่สวยน่ะเริ่มหายากเพราะว่าหนึ่งเฮาเทขายมาหลายปีพี่น้องเทขายมา3 ปีละ3 ปี4 ปีแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็ เป็นเพื่อนบ้านแหละครับเอาไป ครับเพราะว่าบางทีฟาร์มใหญ่ๆจังซี้เพิ่นก็รับต้นทุนอาหารบ่ไหวเพิ่นก็ งัวงามหลายๆฟาร์มก็เทขายถิ่มเบิดของไผเนาะพ่อตัวนี้ของพ่อติมาแต่ไสพ่อ
เฮ้ยของ แม่แต่เปียหน่อยพุ่นละ
ไปหน่อยขอนแก่นเฮาพุ่นติปาดได้แม่ลูก
แม่ลูก
อ๋อลูกแม่เท่าโบดลูกก็แดงดีโบดดีเป็นตาฮัก
22
สูงประมาณ145บวกๆห้องไปจักบาทพ่อ
เท่า22,000
22,000เอาเป็นราคาที่ พอซื้อพอต่อพี่น้อง
ว่าตัวละไป
โอ้ตัวดีตัวดี22,000ครับ22,000เป็นราคาห้อง ให้ลูกงามนะครับให้ลูกงาม
มาตายเดียวอีกขึ้น
22,000 <laughs> เอาพอสดอยากเบิ่งแต่
ลูกมัน
มักลูกมันเนาะผู้ใดก็มักลูกมันครับตัวนี้มันให้ลูกงามแบบนี้ เข้าโบสออกลูกแดงดี ของพ่อเนาะมีเบอร์โทรพ่อ
เอาเบอร์เราเนี่ย
083 143 1218เนาะอ่ะพี่น้องมาตะเปยหน่อยขอนแก่นครับผม22,000อันนี้คือราคาห้องครับอ่ะพี่น้อง เดี๋ยว หลายๆคนก็ ผมก็รู้จักเจ้าของเขียงหรือว่าเจ้าของ พ่อค้าหลายๆคนครับมันว่าราคามันเริ่มดีขึ้นขยับขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนพี่น้อง มันมีโลกมันก็ต้องมีขึ้นครับแต่ว่าคันขึ้นรอบนี้ผมว่ามันน่าจะขึ้นยาวเลยครับเพราะว่าจริงๆงัวเนี่ยมันเริ่มน้อยมันเริ่มเบาบางตัวดีๆก็หายากแล้ว ครับ <laughs> เจ้าบาทพ่อพระทิพย์
ของเพิ่นนี่
เต้ของพระทิพย์ได แม่ลูกบ่
บ่ได้หยังมาเด้
บ่ได้หยังมา
ทั้งรถอยู่ทั้งรถบ่เอาลง
โอ้เรื่องรถอ๋อสายเนื้อสายเนื้ออ่ะนี่เนี่ยครับบ่มีหยังมาเลยมื้อนี้ เดี๋ยวยามมาโซนนี้ เนี่ยพ่อค้ากะกำลังต่อรองราคา <laughs> ห้องกันจะบาทละครับครบนี่
แต่ครับผู้ใดบ่ครับ
เต้ <laughs> มาอ่านกินนี่แล้วจังไดเนี่ยคือเหลียว
หาเพิ่นมาเลี้ยงนี่ล่ะ
<laughs> หาเจ้าของบ่ทั้งเห็น อ่ะเห็นแม่ลูก โอ้สายชาโลลีครับพี่น้องสายชาโลลี ตัวแม่สาว <coughs> ชาโลลียักบาทครับ เดี๋ยวไปทำ จะบาทครับตัวนี้
23,000ครับ
23,000เป็นแม่สาวติ
แม่สาวแม่สาวครับ
หรือแม่แยกลูก
แม่สาวแม่สาวเลยครับ
เป็นแม่สาว23,000เอาพี่น้องสายชาโลเล่ สูงประมาณ140บวกๆครับโอ้น่าจะเลือดสูงครับพี่น้องตัวนี้เลือดสูงดี23,000เนาะเป็นราคาห้อง
แม่น
มีตัวเดียวบ่
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องสายชาโลเล่23,000พี่น้องลองเปรียบเทียบเบิ่งราคา มันถือมันแพงพี่น้องพี่นาเบิ่ง เอาฝากเบอร์ได้ครับผม
088
088 965ครับผม
9386
9386เนาะห้อยได้ครับ
ไม่สันครับ
ห้อยสันเนาะอ่ะพี่น้องเบิ่ง23,000นี่อันนี้คือราคาห้องนะครับพี่น้อง23,000ราคาห้องเดี๋ยวผมเห็นตัวผู้รอๆตัวหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสนะครับพี่น้องเอาเบิ่งคมนี่ก่อนก็ได้ ห้อยเตียนมาดิครับผม ได้ตัวใดมานี่บ่ อ๋อแม่ลูกผู้พี่น้องให้ลูกขึ้นรอแท้ จะบาทละนี่
16,500
16,500
ครับตัวนี้ก็
16,500แต่ว่าให้ลูกรอเลยครับพี่น้อง แต่ลูกผมว่าเลี้ยงสิ้นปีก็ได้ละหมื่นกว่าบาท 16,500เนี่ยน่าซื้อเลยครับตัวนี้เพราะว่าหนึ่งคือมันให้ลูกเก่งครับให้ลูกเก่งน้ำนมดี 16,500เป็นราคาร้อง คมนั่นล่ะ
17,500ครับ
ลูกผู้ลูกแม่
เนี่ย
อันนี้ลูกแม่ 17,500แม่สูงประมาณ140ครับ 17,500ครับโคมนี้ครับ 17,500อ่ะสวยๆเลย อันนี้ 16,500มาโคมนี่แห้งครับพี่น้องเบิ่งลูกไว้ ฝากเบอร์
062
062
9922
9922
981
981อ่ะหอยเตียนบลบือครับพี่น้องใครสนใจ2โคมเนี่ยโคมละหมื่นกว่าบาท เอาเห็นแม่สาวพี่น้องแม่สาวสายทอบูท โอ้ตัวดีตัวดี ขายไงดีเนาะ
ครับ
โอ้ลูกพอได้แล้วเนี่ย
ว่ารู้คือกันครับผมซื้อมา
แต่ ราคาเด้
ราคา 19,500ครับ
19,500 บาทอ่ะพี่น้องเป็นงัวแม่สาว โอ้หนาดีตึบเลย ทอโบทครบเครื่อง สูงประมาณ130บวกๆครับ 19,500เอาพี่น้องลองเปรียบเทียบเบิ่งราคามันถือมันแพงครับแต่ว่าตัวดีครับตัวนี้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลย แต่ว่าตัวเดียวป่ะครับ สามโตพี่น้องสวยนะครับตัวนี้19,500ครับ ตัวนี้อีกครับผม สายเนื้อบ่สายขุนบ่
ครับตัวนี้ขายขุนครับ
ว่าไปยังเอาขุนให้พี่น้องเบิ่งจังสี่บาทเนี่ย
ตัวละ13,500ครับ
ตัวละ13,500 บาทเอาเป็นสายผูสายขุน เอาไปขุนเป็นเนื้อครับ พี่น้องสิ้นปีกับสีได้บ่ได้20,000นี่ติเหรอ13,500อันนี้คือราคาร้อง สองตัวนะครับตัวละ13,500เป็นราคาห้อง ส่วนตัวนี้ก็19,000เนาะ19,500พี่น้องอ่ะเบิ่งราคางัวสาว เผาโบดครับหนังหนาดี แต่ว่าตัวดีได้พี่น้อง19,500เอาฝากเบอร์นะครับผม
065
065
093
093
9731
9731เนาะ
ครับ
ของหอยได้ครับ
ห้อยต้นว่าปีครับ
หอยต้นว่าปีปทุมมหาสารคาม
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผู้ชมมานครับสวัสดีครับผม
ครับ
พี่น้องเห็นแล้วครับพี่น้องเห็นงัวงามตัวหนึ่งแล้วครับ <laughs> เป็นแม่สาวครับกับ ตัวผู้รอครับพี่น้องพอพันเลย สวัสดีครับมาตาไสครับนี่
มาจากโกสมค่ะ
โกสุมพิสัย ห้อยหยังครับนี่
หอยหวาน
ห้อยหวาน <laughs> ห้อยหวานโกสุมพิสัยอันนี้เป็นแม่สาวเนาะโอ้ก็หนาดีแท้ ลูกไผครับตัวนี้
31ค่ะ
KF31 อายุ11 เดือนป้าบ่ถึงพ่อปีพี่น้องมันหนาใหญ่แต่ ราคาใดตัวนี้
ห้อง43,000ค่ะ
43,000 บาทพี่น้องมันเหลือน้อยพี่น้อง เอา43,000เป็นแม่สาว โอ้ตัวว่าตัวหนาแห้ง อ่ะพี่น้องมึง โคนหางใหญ่โอ้ตันทางเนาะ
ธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติ 43,000อ่ะ
แม่มันขายแล้วพ่อ
แม่มันท้องขายแล้วขายไปจักบาทล่ะ
แม่มันขาย 20,000
โอ้ยอยากได้แม่มันเด้ <laughs> พี่น้องแต่ว่ามันให้ลูกเก่งไหมครับพี่น้องเป็นตาซื้อเอาแม่มันแม่เพิ่นขายแล้ว โอ้หนาหนา 43,000เนาะเป็นราคาห้อง
ค่ะต่อรองได้
ตัวนี้ล่ะของไผนี่
แม่นคือกัน
มีแต่ตัวดีๆลูกไผนี่ อายุเท่าไหร่ครับ
นี่แต่เขาจ้างมึงให้ไปเบิ่ง
17 เดือน17 เดือนพี่น้อง สูงเกือบ150เนาะ โค่นหางใหญ่ครับพี่น้องหนุ่มรอ17 เดือน ราคาใดครับตัวนี้
49,000ค่ะ
49,000พี่น้องเป็นพอพันธุ์ ต่อรองได้แต่ว่าสีดีเลี่ยมตัวดีหนาดี สดดีแล้วพี่น้องเอา ลูกเคฟ31เนาะ อายุมันได้เท่าไหร่ครับตัวนี้ อายุได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็17 เดือนเนาะ49,000พี่น้องโอ้ยไข่ดำเต็มใบไข่ดำเสมอ โบดดีสูง150 49,000เป็นตะเก็บไปพี่น้องเอาไป เป็นพอพันพอคุ้มฝูงได้เลยตัวนี้บ่อายไผตัวนี้รับจ้างก็ได้ ราคาต่อรองได้ ฝากเบอร์นะครับผม
95
095
031
031
5584
5584เนาะของหอยหวานโกสุมพิสัยมหาสารคามพี่น้องโอ้ตัวดีได้ตัวสองตัวนี่เด็ดเลยครับพี่น้อง40,000กว่าทั้งสองตัวเลย
จ้าห้อยหวานค่ะ
พี่น้องเบิ่งราคา ตอนนี้คือโตงัวผู้อะเริ่มหายากพี่น้องผู้ก็หายาก เวียดนามจังซี่ก็ไล่ซื้อกับคนไทยครับไล่แข่งกันเลย แล้วให้เวียดแล้วให้ราคาดีกว่าคนไทย บางคนอีกนะพี่น้องเพราะว่าผมก็เคยไปต่อรองกับเวียดนามมันก็สู้กัน สุดท้ายก็เขาเพิ่นได้ไปครับพี่น้องว่าเพิ่นให้ราคาสูงกว่า ครับ เนี่ย ของพอสุดตัวไหนครับผมพอสุดตัวไหนเด็ดตัวไหนมา
นี่มีตัวเดียว
เด็ดตัวไหนตัวเดียวเนี่ย
กับกล้วยกับกล้วยกับกล้วยกล้วย
เอาควายตู้ใหญ่นี่ติ
กล้วยเขาใหญ่นี่ล่ะ
ควายผู้ใหญ่ตัวนี้พอคุ้มฝูง ป้ามีแต่ของใหญ่ตัวนี้ อันนี้แม่สาวติพ่อ ป้าสูง150ราคาไหนครับ
19,500
19,500ตัวใหญ่ๆเนี่ย ป้าดเอาไปเป็นแม่บอกได้เลยครับพี่น้อง19,500สูง150บวก
ครับ
เอาตัวผู้ใหญ่ควายผู้ใหญ่
33,000
33,000
สูง142
สูง142 33,000ที่พ่ออ่ะนายห่างกำลังมาเบิ่งครับพี่น้องนายห่างกำลังมาเบิ่งผู้ใหญ่ อ่ะสิต่อเวียดนามแล้วพี่น้องนี่เวียดนามมาคักละส่งนี่ เอาพ่อมีเบอร์ป่ะครับ
081
081
047
047
6484
6484
ซอยเขารถ1,000ผู้ได้ซื้อ
ใส่กระรถ1,100ผู้ที่ซื้อ ขอบคุณหลายๆพ่อที่ชมมานะครับผม พี่น้อง นี่ผมมาผูกใส่กันแล้วพี่น้องผูกใส่กันแล้วว่าแม่นสิทับเลยตีมันสิขึ้นเลยตีตัวนี้ไหม คือดมแล้ว อ่ะโอ้ยืนงามครับตัวนี้ไหม
เจ้าของงัวเด้อเจ้าของงัวอยู่ใกล้งัวเด้อ
พี่น้องเบิ่ง
อยู่ใกล้ๆงัวนะครับเวลาถามบ่ได้ถามหาเจ้าของยาก
เนี่ยพี่น้องนี่ตัวดีเลย งาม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 พี่น้องงาม
หลุดแล้วพี่เราต่อไปพี่ต้น
โอ้นี่นายห่างทางไหนเนาะนี่
ห่างโคกได้ห่างโคกปลา
นายห่างโคกทางนี้เตี้ยซื้อตัวไหนครับซื้อตัวไหน
นี่
อ๋อเนี่ยซื้อตัวไทยเมื่อกี้ เจ้าว่าอะไรเนี่ยเจ้าว่าขายกันได้บ้าน
หมื่น
12,700ที่ว่าเพิ่นจะขายหมื่นตัวละ
โอ้เอาไปขานี่
13,500ขายได้12,700พี่น้องเบิ่งราคาเปรียบเทียบเบิ่ง นี่พ่อค้านายห่างมาซื้อให้12,700ขายไปแล้วพี่น้องเบิ่งราคาจริงๆครับ อ่ะ บ่แม่นราคาห้องครับพี่น้องหลายคนอยากให้ทายราคาขายจริง 12,700ครับจากราคาร้องที่ 13,500อ่ะพี่น้องครบนี่ก็กำลังต่อรองกันคม22,000กำลังต่อรองกันครับผมสวัสดีครับ ได้ของถือมาเตะ
เบอร์โทรศัพท์ผมบ่มีครับผม
แต่จังสีห้องไหนนี่
ห้องไว้7,700
7,700เนาะ เป็นตัวแม่ติ ตัวผู้เอาสายขุนพี่น้อง 7,700 บาทพี่น้องเอาเปรียบเทียบเบิ้งครับผมราคาถูกแพง กัดมันผอมกัดมันจอยก็สิอีกราคาหนึ่งกัดอ้วนก็สิอีกราคาหนึ่งพี่น้องเปรียบเทียบเบิ้ง นี่ครับบรรยากาศในห้างกับเขาสนามน้อยๆก็จริงนะครับแต่ว่าในห้างกับเขาหลายคน ได้อีกตัวแล้วครับมื้อนี้
ได้หลายอยู่ครับ
ได้หลายอยู่มาทางไหนครับ
มาจากสุพรรณครับ
สุพรรณเลย มาจากสุพรรณ
ครับผม
มาซื้อ เอากี่ตัวแล้ววันนี้ได้กี่ตัว
วันนี้เพิ่งได้ตัว
โอ
กำลังต่อตัว้นี้อยู่เพิ่งมาถึงครับ
จะซื้อเอาซื้อแม่ลูกบ่
ซื้อแม่ลูกก็ซื้อครับ
แม่ลูกก็ซื้อเหรอเอาไปเลี้ยงหรือไปขุนไป
เอาไปขายครับ
เอาไปขายต่ออ๋อเหมือน อยู่โน่นก็มีสนามเหมือนกัน
มีครับมีครับ
อ๋อสนามอะไรครับสุพรรณบุรี
สนามก็
เขาชื่ออะไร
หนองฝ้าย
หนองฝ้ายหนองฝ้ายสุพรรณบุรีอำเภออะไรครับ
หนองฝ้ายนี่อยู่กาญจนบุรี
โอกาญจนบุรีเอาไปขายที่สนามกาญจนบุรีโอ้ มาซื้อที่นายห้างจากสุพรรณพี่น้องมาซื้อ เอาไปขายต่อครับพี่น้องอยู่แถวกาญจนบุรีครับนี่กำลังต่อรองราคาคมแม่ลูก 22,000 นี่ครับ จากสุพรรณบุรีพี่น้องนี่เพิ่งเอาขุนก็ได้เนื้อก็ได้เพิ่นว่า ทางนี้ก็กำลังต่อรองราคากัน โอ้ท่านั้นก็น่าจะซื้อขายกันพี่น้องน่าจะซื้อขายกัน พ่อไหนตัวไหนมาครับผม ท้องบ่ ท้องจะเดือนแล้วพ่อตัวนี้4 เดือน สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
140บวกเลย
สูง140บวกๆราคาได้บ่ตัวนี้ห้องไหม
23,500
23,500 บาท
เอาไปลงเนี่ย
อ่ะ พี่น้อง20,000โอ้หางลามดี
แม่น
งวดทองท้องสองเนาะท้องแรก
ห้องสอง
ท้องสอง 24,500ครับเอาพี่น้องเบิ่งราคางวดทอง ถือว่าเป็นราคาหนาซื้อหนาต่อ
แม่น
ได้มาตัวเดียวเลยบ่
ผมตัวกับต้น
ตัวนวลน่ะตัวขาวน่ะ
แม่นต้น22
ตัวนั้น22เป็นราคาเนื้อเนาะตัวนั้นเนาะตีเนื้อครับเพราะว่ามัน อ้วนมันอ้วนพี่น้องมันอ้วน ตัวนี้22,000ครับตัวนี้22,000พ่อมันใต้บ้านกับมาหาซื้อครับ พ่อมีเบอร์บ้างฝากเบอร์นะครับผม
098
098
6515
6515
717
717 ของ
โอเคครับ
ครับผมครับโชคโชว์มานพ่อนี่พี่น้องเบิ้งบรรยากาศไทยบ้าน ไทยบ้านก็มาหาซื้อครับพี่น้อง มื้อนี้ ก็งัวกับเขาพอสมควรเอาหา เลือดก้อยครับพี่น้องหางัวเลือดลอยพี่น้องเบิ้ง จังสี่จะบาทเนาะครับ จังสี่ไหม
ครับไอ้
จะบาทนี่
แม่ลูกว่า9,000ครับผม
แม่ลูก9,000 บาทพี่น้องลูกผู้เนาะ
ลูกแม่
เอาลูกแม่พร้อมแม่กับแม่ลูกกับแม่
ไทยแท้
ไทยแท้ไทยดั้งเดิม เลือดลอยแล้วตัวนี้เนาะ 9,900 บาท ต่อได้บ่
ต่อได้บักหลายครับ
ต่อได้บักหลาย 9,900ยังต่อได้บักหลายอีกพี่น้องเอ้ย 9,900ต่อได้บักหลายถึกตัวละ4,000กว่าบาท
แม่น
อ่ะพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่พร้อม
ครับผม
อ่ะ จังสี่มันใหญ่ไว้เด้นี่
ครับผมเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายขายคล่อง
ครับ
ผสมพันธุ์ติดไว้
หญ้าบ่กินก็ได้กินใบไม้ก็ได้ครับ
หญ้าบ่กินกินใบไม้ก็ได้ <laughs> ไปน้ำปลา
ปล่อยน้ำปลาน้ำเมี่ยงไปก็อิ่มครับ
เลี้ยงง่ายหมู่นี่เลี้ยงง่ายเลยพี่น้องบ่เป็นโรคเป็นภัยนำเขาดอก
ยอดนั่นยอดนี่กินเคี้ยไม้ก็อิ่มไป
กินเขี้ยไม่ก็ยิ้ม
แม่นครับผมมันเป็น
<laughs> ฝากเบอร์โทรได้ครับผม
ครับผม064ครับ
064
687
687
8733ครับ
8733เนาะ
หอยผ้าบรบือครับผม
หอยป้าบรบือคนเดิมอ่ะขอบคุณหลายๆครับ อ่ะพี่น้อง 9,900 บาท เดี๋ยวหาหม่องไปหม่องมากันนะพี่น้องเอา โอ้พี่น้องอันนี้นี่ขันงัวอ้วนแน่งัวอ้วนแน่คนหุ่มรถพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งงัวอ้วน คนหุ่มตัวนี้พี่น้องหุ่มงัวอ้วนนะพี่น้อง ป้าดมา
เดี๋ยวเขารับโทรศัพท์อยู่
ล่อคิวต่อกันยาวบักคักเลยครับคิวนี่พี่น้องขันเห็นอ้วนๆทั้งที่ ว่าด่ะ นี่ติเจ้าของครับผม เต้ เอาป้าดคนหุ่มครับพี่น้องมึง ลุ่มต่อไผคิวหนึ่ง จับ มันต้องจับบัตรคิววะเนี่ย
คนละ
จับ
2 นาทีคนละ2
เอา
นาที
ให้เวลาเพื่อ2 นาทีเอาพี่น้องเอา ให้พี่น้องเบิ่งนี่คันมันอ้วนจังซี่พี่น้อง บ่อึดแต่คนสิต่อครับพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาจับเสียกแล้วครับพี่น้องจับเสียกแล้ว เอาจับเสียกแล้ว เบิ่งหุ่มกันครับเป็น10ครับพี่น้องโคมนี่เป็น10เลย อ่ะพี่น้องเรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยเอาไปแล้วคิวแรกบ่ได้ทาไผเลยครับจูงขึ้นรถเลย ขายไป 19,500 บาทครับพี่น้อง ฮะเพิ่นให้ที่แรกเพิ่นเขียนราคาให้ 18,500เพิ่นเอา 19,500ครับพี่น้อง นี่คิวต่อไปก็เลยบ่ได้ต่อจอยครับพี่น้องไป วงแตกแล้วครับพี่น้องนี่คันอ้วนจังไดก็ได้ขายครับพี่น้องคันอ้วนก็ขายดีเลยล่ะ นี่ ยังมีคนขึ้นไปให้ราคาต่อเพิ่นอีกอยู่ โอ้อ่ะพี่น้องนี่ โอ้ยเอาพี่น้องเอาเดี๋ยวเพื่อมีคนให้ต่อราคาอีก บาทที่สิขายต่อกันเท่าใดโอ้เดี๋ยวพี่น้องตัวนี้ล่ะขายกันเรียบร้อย อ่ะ นี่
ไปขึ้นไปเขียงไม่ขึ้น
เออนี่เอาไปขึ้นเขียงพี่น้องกันงัวอ้วนมันก็ ใส่การได้เลยครับพี่น้องนี่งัวอ้วน ขายดีครับงัวอ้วนขายดีบางครั้งเลย ว่าล่ะ คนหุ่มดีครับ <laughs> ขายง่ายขายไวพร้อมพี่น้องงัวอ้วน อันนี้ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับขอให้เลี้ยงให้อ้วนครับจังไดก็ได้ขายครับคนหุ่มกันเลยล่ะครับแต่ว่าตอนนี้งัวอ้วนมันน้อยพี่น้องมื้อนี้มีโตสองโตคนก็ลุ่มแย่งกันเลยครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเกษตรกรทุกคนเริ่มมีความหวังครับสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปนี้นะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ